สวัสดีจ้า ช่องแม่น้อยนอร์เวย์นะจ้า วันนี้แม่น้อยพามาเลาะตอน 4 โมงแลง 4 โมงแลงก็มืดแล้ว แม่น้อยสิพาไปเบิ่งไฟแสงสี ประดับไฟแสงสี ใกล้วันคริสต์มาส ใกล้วันคริสต์มาสละ ก็บอก ปลายเดือนพฤศจิกายน ปลายเดือนพฤศจิกายน ถ่ายเบิ่งไฟแสงสี เพิ่นตกแต่งประดับประดาละ ปลายเดือนพฤศจิกายน เพิ่นตกแต่งหลายมื้อแล้วเนี่ย วันนี้แม่น้อยพามาเบิ่ง เวลา 16 นาฬิกา มืดแล้ว นี่เดะ ถนนสายนี้เดะ งามปานใด โอ้ ป๊าด พี่น้องจ๋า งามจัง พุ้นนะ เพิ่นประดับไฟแสงสี เดือนพฤศจิกา เพิ่นก็หัน เพิ่นก็ประดับไฟแสงสีคริสต์มาสละ นี่เดะ สายนี้เดะ โอ้ ป๊าด พี่น้องจ๋า พุ้นนะ งามจัง ชื่นใจเนาะ ตาม่วนเนาะ เทศกาล ใกล้เทศกาลคริสต์มาส ปลายเดือนพฤศจิกายน ปี 2567 วันที่ 20 หยังมื้อเนี่ย 26 ติ เดี๋ยวแม่น้อยถ่ายเบิ่งสายนี้ เพิ่นน่ะ ร้านตัดผมเพิ่นก็ ร้านทุกร้านน่ะ เพิ่นประดับไฟอะเนาะ สายนี้เดะ มาดูสายถนนสายนี้สิ ตามไปดูค่ะ ตามไปดู พามาดู พามาดู 4 โมง 4 โมงแลง เนี่ยหน้าร้านขายเสื้อผ้า หน้าร้านขายเสื้อผ้า อันนี้ซุ้มประตูคนวะ นี่ดิถนนสายนี่ดิ ถนนสายนี่บ่มีเนาะหลังห้าง มีแต่หน้าร้านเพิ่น นี่สายนี้ป๊าดพี่น้องจ๋า งามคัก พามาเบิ้งพามาเบิ้ง งามจัง งามหลายงามหลาย กาตา กาตา ห้ามรถยนต์ห้ามรถมอเตอร์ไซค์เข้าเอา นี่ โอ้เพิ่นไปเข้าไปบ่อนพักเคลิง พามาลงพามาเลาะเบิ้งกลางตลาด อันไหนรถเพิ่น มาซ่อมไฟแสงสีบ่ คือสิแม่นพา พูนพูนเพิ่นซุ่มไปพูนน่ะพี่น้องเอ้ยไผเบิ้งไผเบิ้ง พูน เป็นไดเนาะทางเมืองไทยทางเมืองไทยนะเพิ่น ได้ตกแต่งละติตกแต่งไฟสมาคริสต์มาสละติเดือนปลายเดือน ปลายเดือนพฤศจิกานะ โอ้โหพี่น้อง ป๊าด ใส่ไฟซุ้ม อ้าวเพิ่นเปิดเพลงก่อนเหรอเนี่ยเนาะผิดกฎซะบ่ ผิดกฎซะละว่าเปิด ปิดเสียงแบบใดฮะ เออบ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวต้องถอยต้องถอย ถอยถอยถอยก่อน พาห้างมังนี่ พาออกมังนี่ ห่าง ออกจาก เสียงเพลง นั่นแหละเพิ่น มีรถเข็นกระเซ้าขึ้นไปน่ะเนาะนะ ตกแต่งบ่ทันแล้วดิเที่ย ตกแต่งตั้งแต่วันที่ อหย่างวันที่20พุ่นติ20พฤศจิกาพุ่นติ ติดไฟ อาหาร ร้านหันเปาอยู่นะเนาะประกาศให้เช่าทินไร่ยะ ทินไร่ยะ ประกาศให้เช่า อันนี้ร้าน ขายเสื้อผ้าเลยเนาะ เนี่ยต้นคริสต์มาสอยู่หน้าร้านเพิ่น ข้างล่างก็เป็นร้านอาหารเพิ่นขึ้นไปนะ ตรงไปหันก็เป็นป่า โอ้สายที่เพิ่นก็ติดดีนะไฟแสงสีอ่ะ นั่นน่ะ งามอยู่งามงามงามสายนี้ก็งาม มาดูสายนี้ถนนสายนี้ น้องจะพาเบิ้งยาวๆด้วยจ้าคลิปยาวๆ อันนี้ก็ร้านขายเนื้อ ร้านขายพวกเนื้อสด หมูสด เนื้อพวกหมูสด นี่แหละร้านนี้นะที่แม่น้อยมาซื้อใส่หมูไปเฮ็ด ใส่กล่อง ใส่กล่องใส่อัวนะ อ้อมมาซอยนี่ ตกแต่งอย่างบอลแล้วดีแท้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นละจะไปหาเบิ่งใหม่ พามาดูอีกครั้ง พามาดูอีกรอบ เพิ่นตกแต่งแล้วก่อนที่งามปานใด มื้อนี้เบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งสก่อนมื้อนี้ ตกแต่งบ้านแล้วเพิ่นก็งามคือกันพุ่นนะโอ้เบิ่งร้านอาหารร้านหันพี่น้องเอ้ย เอา ขายรถจากท่าด้วย นี่ติ๊ก กับรถจากท่าก่อน ติ๊กกับมุมเด้ ติ๊กกับมุมนี่นะ ตกแต่งไฟแสงสี โอ้โห เพิ่นเฮ็ดงามจังพุ่นน่ะ ร้านอาหารเพิ่นนะ นี่ ต้นซากุระ ต้นซากุระเอาเพิ่นมาเปิดไฟให้เราเพิ่นติดไว้ซื่อๆ อ๋ออันนี้เพิ่นก็หุ้มไว้เนาะ หุ้มไว้หุ้มก้อนหินไว้ ก้อนหินโชว์หิน จากเมืองนี่แหละ หินที่เขาส่งออกต่างประเทศนะหิน ทำเป็นม้าหินอ่อนทำมันนั่นน่ะ โอ้โห กล่องของขวัญพี่น้อง มีกล่องของขวัญผูกโบ หันกับกล่องหนึ่งนะเนาะกล่องของขวัญใหญ่ สร้างเฮ็ดดีเลยละดีละ เพิ่นปิดเพลงแล้วติ เดี๋ยวเพิ่นเปิดเพลงอยู่ว่าได้ ร้านขายเสื้อขายผ้ากับเพิ่นก็ ขายชุดแดงเนาะสำหรับคริสต์มาสเนาะ ซอยนี้นี่อันนี้ก็ร้านอาหาร หายางอ้อมมัน ร้านนี้ เปิดเพลงใส่ตอน ตรงนั้น ตรงลานกลางใจเมือง นั่นน่ะ ลานกลางใจเมืองอยู่บนนั่นนะ 4 โมง 4 โมงกว่ามืดแล้ว 16 นาฬิกา มืดแล้ว เบิ่งสำนักงานขายบ้านเพิ่น สำนักงานขายบ้าน ข้ามถนน ข้ามถนน รถสามล้อพุ่นน่ะเนาะ <laughs> รถสามล้อ เพิ่นก็ใส่นี่ไว้ เฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ใส่ธงติ สัญลักษณ์ร้านค้าเพิ่น ร้านเครื่องไฟฟ้าเพิ่น มีทุกอย่างเนาะ ร้านไฟฟ้าเนี่ย มีโทรศัพท์ มีตู้เย็น มีทุกอย่าง เครื่องซักผ้า จ้า แม่น้อยก็จะขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านที่มาชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญด้วยจ้า อย่าเจ็บอย่าจน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า